ครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ
ครับ โอ้ดีใจครับ คนบ่สบาย
เมื่อกี้วัดไข้ไข้ขึ้นอีกแล้วค่ะ ได้ยินไหมคะ
สู้ๆนะครับ เดี๋ยวจะไปยืนหน้าต่าง เดี๋ยวตอนกลับนี่เดี๋ยวจะไปยืนมองที่หน้าต่างไปตัดภาพ
โน้ย เดี๋ยวซ่องเดี๋ยวซ่องค่ะ
อะไรนะครับ
เดี๋ยวส่องค่ะ
หายเร็วไม่เป็นไรหรอก อันนี้เบิ้งแบบประเมินเราก็คือสิเป็นมาได้ มันไก่สีเศร้าแล้วล่ะ แต่ว่าคือถ้าได้เข้าโรงพยาบาลก็ต้อง
โอ้
ตอนก็คือประมาณ10วัน ห้องคือขี้คุเนี่ย
ค่ะ
ห้องคืออนุบาลเนี่ย
ชิโกอีหยังค่ะ ห้องเด็กน้อยเนี่ย เมื่อกี้กินยาไป11
ฟาเบีย
ปาวิ
เออฟาเบีย
ปาวิ
11 เมตร
เขาออก
กิน
ไข้ขึ้น
กินแท่นเขา กิน ตอนนี้ไข้เท่าไหร่ครับ
38.1ค่ะ
ยังอีกจากเพลงอ่านของไง โอ้ยเดี๋ยวพี่เตรียมตัวก่อนเด้อเดี๋ยวร้องเพลงผิดอีก มาเดี๋ยว
ค่ะ
พี่น้องเพิ่นแบบคอมเมนต์ห่วงใยหลายเลยนี่บอกกับพี่น้องเลยครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่น้อง สุขุสุขคนค่ะหนู มันแบบ ไม่ได้ตั้งใจ เนาะ แต่ว่าพอมาเป็นแล้วก็ดีคือกันค่ะ เป็นแล้วก็สิแบบ มีภูมิ ทำงานเถอะค่ะ
โอเคสู้ๆนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกแชร์ทุกไลค์ครับ เดี๋ยวบอยก็ขอตัวไป แสดงก่อนไปขึ้นเวทีก่อนนะครับผม อย่าลืม